สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ อาจารย์ปู่โดนล่อเป้านะครับ วันนี้พบกับนักสู้หนองกุงศรีผู้เคยมาปราบเซียนสุชาติแล้วนะครับ พอผ่านเซียนสุชาติแล้วก็อยากพบกับอาจารย์ปู่นะครับ จัดให้เลยนะครับ วันนี้มาเจออาจารย์ปู่ ลองนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไง กระดานที่หนึ่งเริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะฮะอาจารย์ปู่ก็สุดยอดท่านหนึ่งนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ ชื่อเรื่องว่าล่อเป้าอาจารย์ปู่เนี่ยเกินไปไหมนะครับ ดูอาจารย์ปู่จะโดนล่อเป้าไหมนะครับ จะถูกล่อเป้าไหมในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับนักสู้จากอำเภอหนองกุงศรีนะครับระมัดระวังตัวอย่างมากนะครับ ยอมแลกให้กินนะครับ เพื่อจะได้เข้าฮอต อาจารย์ปู่ก็เสียทีแล้วครับ หลายๆครั้งที่เห็นอาจารย์ปู่สู้กับใครนั้นถ้ามาเจอตาเช่นนี้นะกระดานเช่นนี้นะอาจารย์ปู่มักจะโดนนะครับ เอาละครับ อาจารย์ปู่เข้ากินแต่ว่าโดนกินฮอตคืนนะครับฮอตโดนฆ่าแล้ว คราวนี้กระดานนี้น่าจะเป็นกระดานที่อาจารย์ปู่โดนล่อนะครับนะครับ อาจารย์ปู่จะไปไหน นักสู้จากหนองกุงศรีก็จะไล่อาจารย์ปู่เข้ามุมจำเป็นต้องเข้ามุมนะครับ แล้วอาจารย์ปู่ก็จะโดนล่อแล้วคราวนี้เราเป้าอาจารย์ปู่อยู่ที่โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วครับครับ มานี้แล้วก็ มานี้โดนไล่ต่ออีกนะครับ ไล่ต้อนต่ออีกนะครับ ไม่ได้ไล่ต้อนทุกอย่างนะครับ แต่ว่ายังไงก็คงจะเล่นงานกินชิ้นนี้แล้วนะครับ นักสู้จากหนองกุงศรีก็คงจะยึดเส้นกลางนี้ก็นะครับ ยึดเส้นกลางแล้วไปไหนยากนะครับสองตัวนี้ของอาจารย์ปู่นะครับ คราวนี้ก็ว่าอาจารย์ปู่โดนล่อเป้าบ้างนะครับ ไปไหนก็คงไปไม่รอดไกลนะครับครับโดนนะอาจารย์ปู่นะครับ นะครับ นักสู้จากหนองกรุงศรีก็ระมัดระวังตัวนะครับให้กินฟรีแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อให้กินฟรีก็ อาจารย์ปู่ก็ไปไหนยากนะครับ นะครับ มีฮอตตัวเดียวแล้วจะยืนหยัดสู้ได้ยังไงนะครับนี่ เอาลองดูให้อาจารย์ปู่ได้เดินสักหน่อยนะครับ ดูนักสู้หนองกรุงศรีก็ยังไม่ ฆ่าทันทีทันควันนะครับ ยังปล่อยให้อาจารย์ปู่ วิ่งไปสักหน่อยนะครับ แต่อาจารย์ปู่ก็ รอดยากนะครับ รอดยากแล้วครับ ก็พอไปได้นะครับในสักตาสองตา เดี๋ยวโดนรอบเป้าครับ โดนแล้วครับอาจารย์ปู่ไปไหนไม่ได้แล้วครับ ในกระดานนี้นะครับ ก็จัดการเลยนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ นักสู้หนองกรุงศรีเอาชนะอาจารย์ปู่ไปได้ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่สองเลย กระดานนี้ก็ จะเป็นอย่างไรนะครับ นักสู้หนองกรุงศรี ไปฝึกมาขนาดไหนไม่รู้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มา ปราบเซียนสุชาตินะครับ แล้วก็เป้าหมายก็อยากพบ อาจารย์ปู่นะครับ ก็ได้จัดให้เลยนะครับ จัดให้เลย เมื่อได้พบแล้วก็จะสมใจไหม หรือจะโดนยำนะครับ หลายคนนะครับที่มา ติดต่อไว้นะครับ จะปราบอาจารย์ปู่นะครับ โดนอาจารย์ปู่ยำแหลกก็หลายคน แต่รายนี้เป็นยังไงนะครับ กระดานนี้ ดูยาวๆนะครับ คราวนี้เราตั้งไว้5กระดานนะ ประมาณ10กว่านาทีนี่5กระดาน นะครับ ชมกันเต็มอิ่มเลย ท้าทายให้อาจารย์ปู่ เข้าฮอตนะครับ อาจารย์ปู่ไม่เข้า เดี๋ยวก็โดนไล่เข้านะครับ โดนแล้วครับ โดนให้เข้านะครับ บังคับให้เข้า พอเข้าแล้วก็โดนกินสองนะครับ แรกอาจารย์ปู่โดนกินสอง นักสู้เมือง นักสู้หนองกรุงศรีนะครับ ก็จะ เข้าฮอต แต่ก็ยังยั้งอยู่นะครับ ยังให้อาจารย์ปู่ แต่ว่าการยั้งบางทีก็อาจเป็นการพลาดนะครับ หลายคนนะครับ พลาดเพราะการไม่รีบจัดการอาจารย์ปู่ นะฮะโดนอาจารย์ปู่เล่นทีหลังเนี่ยโดนมาแล้วหลายรายแล้วนะครับ สกัดไว้ไม่ให้อาจารย์ปู่เข้าฮอต เพราะถ้าเข้าฮอตแล้วก็โดนแลกกิน อาจารย์ปู่ยังไม่เข้าฮอตนะครับ เซียนไม่ใช่เซียนนะนักสู้จากหนองกุงศรี ทำไงล่ะครับ ถ้าเข้ากินก็ เข้ากินนะครับเข้ากินแล้วก็โดนนะคราวนี้หนักแล้วครับ หนักแล้วคราวนี้นะครับนักสู้หนองกุงศรีนี่ก็พลาดแล้ว พลาดยังไงดูนะครับ นักสู้หนองกุงศรีต้องกินกินแล้วนะครับ อาจารย์ปู่ก็เข้าฮอต แล้ว หนองกุงศรี ต้องกินนะครับ พลาดท่าแล้วครับอาจารย์ปู่ไล่ตีเสมอ 1-1 ครับ มาสู่กระดานที่3เลยครับไวๆเลยกระดานที่3เดินกระดานที่3นี้ นักสู้หนองกุงศรีก็ใช้ สูตรเดิมนะครับ ใช้สูตรเดิม อาจารย์ปู่นี้น่าจะเดินมาเหมือนเดิมแล้วครับ ยังไม่ได้แก้นะครับนี่เดินมาแล้ว เขาก็หลบให้แล้วเดินมาให้แลกเดาเลยนะครับมาแล้วครับก็แลกกิน2แลกกิน1นะครับ แล้วก็ เปิดให้กิน อาจารย์ปู่เปิดให้กินแล้วครับ ก็เข้ามาตรงนี้ มากระดานแบบนี้นะครับอาจารย์ปู่เคยเสียเปรียบนะครับคราวนี้มาอีกแล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นกระดานที่2แน่ที่อาจารย์ปู่จะโดนล่อนะครับ โดนล่อเป้าเลยนะครับ เป็นยังไงดูนะครับเนี่ยอาจารย์ปู่ก็จะเข้ากิน เมื่อเข้ากินเป็นยังไงครับเมื่อเข้ากินก็จะโดนฆ่าฮอต เนี่ยเป็นการเข้าฮอตที่ไม่มีคุณภาพนะครับเข้าฮอตไปแล้วโดนฆ่าฮอตทันที เอาแล้วครับโดนสกัดอีกนะครับ โดนสกัดอีก มาทางนี้ก็ไล่เข้ามุมอีก รอดยากอาจารย์ปู่กระดานนี้นะครับ รอดยากในกระดานที่3นี่นะครับ เป็นเป้าแล้วครับ แล้วก็ โดนเป้าอีกนะครับเป็นถูกรอบเป้าเลยนะครับ กินฟรีไปอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วกระดานที่อยู่ตรงนี้ตรงเส้นกลางนี้ก็ผ่านยากอยู่แล้ว ผ่านยาก แต่ไงก็ตามนะอาจารย์ปู่ยังคงเป็นอาจารย์ปู่นะครับ คงไม่ยอมง่ายๆ เรียบร้อยก็แบบนี้แหละครับ ถึงจะให้กินก็เรียบร้อยนะครับ อาจารย์ปู่นะครับโดนนำไปแล้ว 2-1 นะครับ นักสู้จากหนองกุงศรีนำ 2-1 ครับ มาสู่กระดานที่ 4 นะครับ กระดานที่ 4 อาจารย์ปู่จะทำยังไงนะครับ ต้อง เล่นบท สำคัญ ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ดูนะ ในฐานะตนเองเป็นอาจารย์นะครับ <laughs> เป็นอาจารย์จะต้อง ทำความ แข็งแกร่ง ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นนะครับ เขารู้ว่า ต้องวาดลวดลาย ในกระดานที่ 4 นี้เป็นยังไงนะครับ ถ้าแพ้อีกก็จบนะครับ ถ้าแพ้อีกจบแล้วนะอาจารย์ปู่ อาจารย์ปู่ก็โดนแลกกิน2นะครับ โดนแลกกิน2อีกนะครับ แต่อาจารย์ปู่ก็คงจะไม่ยอมให้กินง่ายๆนะครับ ในกระดานนี้ อันนี้นักสู้หนองกุงศรีก็ เสียเปรียบนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเดินยังไง นะปล่อยให้เข้าก็ เสียเปรียบมากเลยนะครับ เสียเปรียบมากแล้ว พอกินไปปั๊บก็เปิด เรียกว่าเปิดให้เขา ฆ่านะครับ ให้ฮอต ตามกิน ให้กินหนึ่งหรือให้กินสองดีนะครับ ให้กินไปแล้วสอง นะครับ ถือว่า เป็นลางแพ้แล้วนะครับ ในกระดานที่4นี้นะครับ หมากเสียเปรียบหมากน้อยกว่า ลองดูว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหม อย่างมากก็แค่เสมอนะครับ ลักษณะนี้ ครับก็ชมไปเรื่อยๆแล้วครับให้โอกาสนักสู้หนองกุงศรีได้ วาดลวดลายสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่านำอยู่ 2-1 นะครับนำอยู่ 2-1 ก็ถือว่ายังไม่ได้ เปลี่ยนพร่ำอะไรมากนะครับ แต่ว่าคราวนี้ กระดานนี้นะครับเห็นแล้วครับยังไงก็ต้อง ยอมละกระดานนี้นะครับกระดานที่4นี้ ก็คงปล่อยให้ อาจารย์ปู่ ตามตีเสมอครับ 2-2 ครับโอ้โหน่าตื่นเต้นมากแล้วครับ มาสู่กระดานที่5กระดานสุดท้ายเลยนะครับกระดานสุดท้าย เอาละคราวนี้จะผ่านอาจารย์ปู่ได้ไหม นักสู้หนองกุงศรีนะครับเคยมา สู้และผ่านเซียนสุชาติมาแล้วก็หวังพบอาจารย์ปู่ และในอนาคตก็หวังอยากเจอเซียนเท่านะครับเป้าหมาย แต่พูดไว้แล้วนะครับถ้าผ่านอาจารย์ปู่ได้ก็มีโอกาสได้ไปเจอเซียนเท่านะครับ มากระดานนี้นะครับอาจารย์นี้ กระดานแบบนี้นะครับ กระดานแบบนี้อาจารย์ปู่มักจะเพลี่ยงพล้ำ ดูที่อาจารย์ปู่ทำเหมือนเดิมแล้วเปิดเหมือนเดิมนะครับอ้าวเพลี่ยงพล้ำนะแบบนี้นะครับอ้าว ตามตัดสินนะ คราวนี้จะเป็นการขายหน้าต่อหน้าลูกศิษย์ลูกหาไหมอาจารย์ปู่ ก็มาเหมือนเดิมนะครับ เราก็มากินเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ปู่นะครับนี่แหละครับลูกศิษย์ลูกหาหลายท่านก็วิจารณ์นะครับหลายท่านวิจารณ์ว่าทำไมจึงเดินเหมือนเดิมอยู่นะครับ แตกต่างนิดนึงนะครับท้ายๆนี้นะครับมาแตกต่างก็เคย เดิน ขยับไปแต่ว่าดูมัน โอกาสลิบหลี่เต็มทีนะครับ โอกาสลิบหลี่เต็มทีที่จะชนะนะครับ มาถึงเวลานี้ <coughs> ดูไปก่อนนะครับอาจารย์ปู่คืออาจารย์ปู่แล้วครับ ยังไม่สิ้นสุดก็ยังไม่เกม จบกระดานก่อนนะครับจึงจะรู้ว่าเป็นยังไงอาจารย์ปู่มีอะไรมีอิทธิฤทธิ์อะไรมาแสดงไหมก่อนที่จะจบในกระดานนี้นะครับ อาจารย์ปู่ก็ฮอตแล้วนะครับ เมื่อเขาฮอตแล้วก็ ครับถูกฆ่าฮอตไปนะครับทีนี้ฆ่าฮอตแล้วนะครับ เหลือมากนะเหลือหมากมากกว่าก็จริงแต่ว่า ไม่มีฮอตที่ช่วยเหลือนะครับ เนี่ยโดนสกัดแล้วนะ ก็ต้องทำไมอ้าวแลกให้กิน ก็หมากเสมอกันแล้วนะครับแต่ว่า รูปเกมนั้น แย่แล้วเหรอครับต้องให้กินฟรีอีก กินฟรีแล้ว แล้วลงมานี่จะไปไหนล่ะครับ ลงมาก็ โดนไล่กินอีกนะครับต้องให้กินไหม ให้กินนะครับเหลือตัวเดียวก็ถือว่าแพ้แล้วนะครับ อาจารย์ปู่แพ้ด้วยกระดาน แพ้ด้วยสกอร์ 3-2 นะครับ นะฮะนักสู้หนองกุงศรีเอาชนะอาจารย์ปู่ได้ 3-2 ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ